สวัสดีครับเจอกับเกษตรทุเรียนต้อมแบคแฮมนะครับวันนี้ผมอยู่นะครับ อยู่ก็วันนี้ครับมาดูสวนทุเรียนนะครับที่ผมติดตามอยู่สวนทุเรียนพี่เบิ้มนะครับว่าช่วงพัฒนาดอกอยู่ประมาณไหนแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูในสวนครับ อ่าครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปในสวนพี่เบิ้มนะครับ อ่านี่ก็เป็นการเปิดใจใช้ผลิตภัณฑ์ เอ็ม วี นะเป็นปีแรกนะครับที่ผมดูแลอยู่นะครับนี่คือชุดใบนะครับก็คือสวนทุเรียนพี่เบิ้มที่นี่เมื่อก่อนนะทุเรียนนี่คือจะเหลืองทั้งป่านะก็คือเป็นโรคมาก่อนแล้วก็ช่วงทำสารนะ ก็จะมีโรคแล้วก็ทุเรียนนะรากแห้งนะครับแล้วก็ติดเชื้อนะครับวันนี้ก็จะมาอยู่ในสวนทุเรียนนะครับก็นี่เรามาไม่ได้ได้มาแก้ไขในสวนเนาะ อ่าแก้ไขเรื่องอ่าเรื่องราวของการแก้ไขเรื่องโรคนะนี่เราดูทุเรียนนะครับว่ามีความพร้อมขนาดไหนนะครับ วันนี้ก็ถึงเรียกว่าเข้าช่วงเวลาที่ตะลุยสวนเนาะ อ่า ก็เข้าในสวนทุเรียนแปลงนี้ก็ได้ใช้ ในการไล่คาร์บอนและการจุดไฟนะจุดไฟเพื่อไล่ ในการที่ออกดอกนะครับ เดี๋ยวต้องแจ้งเจ้าของสวนเนาะว่าดอกมาประมาณไหนแล้วนะครับ ถ้าเจ้าของสวนอยู่คือสมควรจะเข้าน้ำแล้วเนาะ อันนี้ผมจะยื่นโทรศัพท์ขึ้นไปด้านบนนะครับก็ถือว่าวันนี้เขามีอุปกรณ์ในการช่วยนะครับ อ่า นี่คือข่าวดีนะครับ <laughs> ดอกมาแล้วนะครับ ผมอยากให้เดินน้ำนะตอนนี้แต่ว่ายังไม่ได้เดินนะ อันนี้ดูครับ ดอกมาแล้วนะครับของพี่เบิ้มนะครับ อ่า ของพี่เบิ้มนี่มีพื้นที่ตรงนี้ก็อยู่ประมาณหกสิบไร่นะครับที่ผมดูแลอยู่นะครับ ก็จากทุเรียนที่โทรมๆปีที่แล้วเป็นโรคนะครับก็ตอนปีนี้ก็คือดอกทุเรียนมาทุกต้นแล้วพูดถึงว่ามาทุกต้นแล้วนี่คือเริ่มมาแล้วจะเป็นดอกพี่นะครับ ก็อยู่ในสวนทุเรียนนะครับวันนี้ก็ลงพื้นที่นะครับ ในเขต อำเภอท่าแซะนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ดอกมายังไงบ้างนะครับก็เริ่มมาทุกต้นนะครับก็เป็นข่าวดีแต่ว่าเจ้าของสวนนี่ยังอยู่อ่าโคราชอยู่เลยนะ อยู่เชิงสางเนาะ ของพี่เบิ้มอีกเชิงสางนี่ยังอีกประมาณเป็นสี่ห้าสิบไร่นะที่เชิงสางนะครับก็ นี่ผมมาดูแปลง ของพี่เบิ้มก็ประมาณสองแปลงใหญ่ที่นี่ครับที่ อ่าพร้อมในการออกดอกครับนี่คือแผล ของปีที่แล้วนะที่เป็นโรคแล้วก็เรามารักษากันนะครับโดยแนวทางของเกษตรทุเรียนต้มไม่เข้มนะครับ อ่าวันนี้ก็เห็นชัดนะคือกว้างใหญ่ อันนี้ของสวนพี่เบิ้มเนาะอ่า ทุเรียนนี่กำลังสวยเลยนะครับแล้วก็มีโรคทุกต้นเลยนะให้ดูนะครับ ตอนนี้ดอกพัฒนามาทุกต้นแล้วก็ คนงานยังไม่ค่อยรู้เรื่องการขึ้นดอกนะครับตรงนี้ก็ดอกมาแล้วแต่ต้องขึ้นน้ำรอบนี้ต้องคือคือการขึ้นน้ำแต่คนงานยังไม่ได้ขึ้นเลยนะครับ อ่าหลายอ่าบางต้นก็เริ่มเริ่มมาก็คือเริ่มมาแบบ อ่าชัดๆก็คืออย่างนี้นะครับมาแล้วก็เป็น เป็นเริ่มเป็นเหยียดตีนหนูอย่างนี้ต้องการต้องการขึ้นน้ำแล้วนะครับ อ่านะครับ เราดูนะครับเช็คฟอร์มมาทุกต้นไหมนะครับ ไปทั่วนะครับ ต้นนี้ก็น่าจะเป็นอายุเยอะแล้วนะต้นนี้อายุเยอะแล้วก็ดอกมาปลายนิ้วมาหมดแล้ว มาดีนะครับ ต้องเข้าน้ำนะครับดอกมันเริ่มแห้งไม่เข้าน้ำนะครับนี่ดอกมานะครับ อันนี้คือ ผมก็ลงพื้นที่นะ ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยหลายๆอย่างว่าเออ ต้องปรับตัวแล้ว อ่า มันมาหมดแล้วนะครับต้องขึ้นน้ำแล้วครับ ต้องขึ้นน้ำแล้วอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู ต้นอื่นนะครับ ถ้าเดินทั้งสวนคงเดินไม่ทั่วนะครับ ตอนนี้นะครับ <laughs> ต้อง รอนะครับรอดอกมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่นะ ยี่สิบ สามสิบ ก็ได้นะ เริ่มมาอย่างนี้แล้วก็เริ่มเกี่ยวแขนงได้แล้วนะครับอันนี้ผมก็ มีตัวช่วยหน่อยวันนี้กล้องส่งได้ข้างบนนะ มาแล้วนะครับพี่เบิ้มนะครับเดี๋ยวเราต้องให้พี่เบิ้ม มาจากไอ้โคราชก่อนนะครับเดี๋ยวจะส่งคลิปวิดีโอนี้ให้แกดูนะ อ่านะครับผม ขอโลละร้อยไม่ขาด <laughs> โลละร้อยไม่ขาดเขาบอก อ่านะครับ มาหมดแล้วครับ มาดีกว่าแปลงข้างล่างครับที่ของพี่ลำดวนนี่ยอดอ่อนจะเยอะนะครับแต่ช้ากว่า อันนี้เราจะถ่ายด้านบนนะครับ ดอกเดินมาแล้วนะครับมาได้แล้วนะครับเจ้าของสวน นะครับผม นะครับก็สรุปนะครับก็ที่นี่ดอกมาอยู่ประมาณผมให้ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะที่ว่าเห็นดอกนะชัดเจนก็ที่เหลือก็ต้องให้น้ำแล้ว ต้องขยับน้ำช่วยนะครับเพื่อ ดันให้ดอกมาเต็มที่นะครับก็ ตอนนี้ก็เห็นเป็นเริ่มเหยียดตีนหนูนะครับเริ่มเข้ามาแล้วครับวันนี้ก็ ค่อยมาเจอกันคลิปหน้านะวันนี้ก็เกษตรทุเรียนต้นแม่เข้มก็ลาไปก่อนนะครับวันนี้เดี๋ยว เราก็ออกจากสวนนี้แล้วก็ไปอีกสวนหนึ่งนะครับในเขตท่าแซะนะครับ โอเคครับแค่นี้นะครับก็เจอกันใหม่ครับ